สวัสดี ผู้เข้าร่วมอบรม โครงการส่งเสริมกิจกรรมด้านหม่อนไหมในพื้นที่โครงการกำลังใจในพระราชดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อนผลสดทั้ง ห้าสิบ ท่านค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิวรรณ ยวงเกต นักวิชาการเกษตรปฏิบัติการ และนางขวัญทอง พุ่มพา วิทยากรจากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติสระบุรีค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำมาสาธิตในวันนี้ มีด้วยกัน สี่ ผลิตภัณฑ์นะคะ ได้แก่ น้ำลูกหม่อน ชาใบหม่อน ข้าวเกรียบลูกหม่อน และข้าวเกรียบชาใบหม่อนค่ะ ค่ะ เริ่มที่เมนูแรก น้ำลูกหม่อน ส่วนผสมได้แก่ ลูกหม่อน กรดมะนาว เกลือ น้ำตาลทราย และน้ำเปล่าค่ะ ซึ่งส่วนผสมที่ทำในวันนี้ จะเป็นส่วนผสมต่อหม่อน หนึ่งกิโลนะคะ ขั้นตอนแรก นำหม่อนต้มกับน้ำเปล่า ในอัตราส่วนหม่อน หนึ่งกิโล ต่อน้ำ สามลิตร หลังจากเดือด ตั้งไฟทิ้งไว้อีกประมาณ สามสิบ นาที แล้วจึงนำมากรองเอากากออก ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลและกรดมะนาวตามใจชอบ ตั้งทิ้งไว้ให้เดือด ปิดไฟตั้งทิ้งไว้ให้เย็น แล้วนำมาบรรจุใส่ขวด นำไปแช่เย็นก่อนดื่มเพื่อเพิ่มความสดชื่นค่ะ